สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ อยู่กับผมหนุ่มบ้านโนนครับผม พามาดูไก่หนุ่มน้อยครับ ไก่สองตัวนี้ บถูกกันนะทุกคน ตีกันครับ ตีกันเอง อยู่ด้วยกันมาบถูกกัน ผมจะให้ดู จับแยกไว้ นี่ทุกคน แม่บถูกกันครับนะ ตีกันเองครับ ไอ้เหลืองกับไอ้ดูนะครับ ปล่อยบ่ได้เลย ไก่คอกเดียวกันครับ ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อ คลิปที่แล้ว อืม ตีกันเอง หลังปีใหม่นี่ก็น่าจะทันครับเนี่ยต่อไก่ป่า พอได้ฝึก แต่ช่วงนี้ยังหรอกครับ ยังบ่ทันสู้ไก่ ต้องรออีก หลังปีใหม่นู่นแหละครับ ปีหน้าพอดี รอฟังเสียงขันนะทุกคน เสียงดีครับ รอฟังเสียงขัน อืม เป็นไงครับทุกคน เสียง เสียงดีใช้ได้เลย อืม ห้าว คึกจัด ต้องขังครับ ตีกันเอง เจ้าแดงน้อย ไอ้ดูน้อย เดี๋ยวรอฟังเสียงตัวเหลือง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเพื่อนๆ เดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตเสียงไอ้ตัวเหลืองให้ฟังครับ หนุ่มน้อย ปล่อยไม่ได้แล้วครับ ตีกันเอง คอกเดียวกันคอกเดียวกันครับเนี่ย ฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับไก่ต่อเหล่าเพชรพญาไพร เดี๋ยวผมจะมาลงคลิป เรื่อยๆ ให้ให้ดูให้ได้ดูกันครับ ฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ